สวัสดีนะครับวันนี้ จะมาขอแนะนำ สินค้าตัวนี้นะครับก็คือตัว T2R Body Soap นะครับซึ่ง มันสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ตัวนี้ก็สินค้าตัวนี้นะครับก็เป็นของ โรงงานนะครับผู้ที่เขาผลิต สินค้า consumer product นั่นเองนะครับแล้วก็ได้มา คุยนะครับกับทางบริษัท Top Up Tourist นั่นเองนะครับว่าอยากที่จะนำสินค้าเนี่ยนะครับ เอามาจำหน่ายอยู่ใน T2R Shop and Pay นะครับผมก็เลยได้ให้ โจทย์ กับทางโรงงานว่าสินค้าที่จะนำมาขายในแพลตฟอร์ม T2R Shop and Pay เนี่ยนะครับเพื่อให้สมาชิกของ Top Up Tourist คนเนี่ย ได้ซื้อกินซื้อใช้นั้นสินค้านั้นนะครับจะต้อง 1 ต้องมีคุณภาพที่ดี 2 คือราคาจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ สำหรับคนรากหญ้าที่สามารถจะใช้ได้แล้วโจทย์ของเราคือว่า ผมอยากได้สินค้าที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ราคาคนรากหญ้า เพราะทางโรงงานนะครับก็ได้ผลิตสินค้าสบู่ ตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่มีความจำเป็น ที่ทุกคนจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นตั้งแต่แพคเกจจิ้งนะครับที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามหรูหราเลย นะครับแล้วผมบอกเลยว่าคุณภาพนะครับก่อนที่เราจะ ยอมรับที่จะมาขายในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะครับ คุณภาพจะต้องดี นะครับวัตถุดิบจะต้องเป็นวัตถุดิบที่มีเกรด ที่แบบพรีเมียม นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ผลิตสบู่ นะครับก้อนนี้ออกมานะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนราคาครับก็จะเป็นราคาที่สำหรับทั่วไปที่ชาวบ้านคนรากหญ้าสามารถซื้อใช้ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้นะครับ ราคาที่สมาชิกสามารถซื้อได้ราคาเพียงแค่ก้อนหนึ่ง39 บาทเท่านั้นเอง แต่คุณภาพนี่แบบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นผม อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับสมาชิกว่าทุกคนนะครับลอง ซื้อไปใช้ดูนะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะประทับใจอย่างแน่นอน